สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาที่ผมอยากจะพูด คือปัญหากรณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองท่านจากพรรคเพื่อไทย ไม่เอ่ยชื่อนะครับป่านนี้สังคมคงรู้แล้วว่าเป็นสสผู้หญิงจากจังหวัด สกลนครหนึ่งท่าน และเป็นสสผู้หญิงจากจังหวัดอุดรธานีหนึ่งท่าน ได้ถอนชื่อ ตัวเองออกจาก ญัตติที่ผ่านไปจากสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย ถึงสถานะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณสิระเจนจาคะ ที่ถูกศาลแขวง มีคำพิพากษาเรื่องฉ้อโกงจำคุก ว่าจะ กระทบต่อ สถานะความเป็นผู้แทนราษฎร ของคุณสิระเจนจาคะหรือไม่ รัฐธรรมนูญเขากำหนดให้เข้าชื่อกันหนึ่งในสิบนะครับ พอสสสองท่านถอนชื่อออก ศาลรัฐธรรมนูญจึงตีตกไป ไม่รับวินิจฉัยคำร้องดังกล่าวเพราะคุณสมบัติผู้ร้องไม่ครบ หนึ่งในสิบตามจำนวนที่ รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายอย่างยิ่งต่อพรรคเพื่อไทยครับสสต้องมีวุฒิภาวะ ในการจะเซ็นชื่ออะไรหรือถอนชื่ออะไร ก่อนเซ็นทำไมคุณไม่ศึกษาให้ละเอียดรอบคอบ เพราะเป็นญัตติที่มาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ท่านได้ขอร้อง พรรคร่วมฝ่ายค้านให้เซ็นชื่อให้ครบตามรัฐธรรมนูญ ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับสสฝ่ายค้านก็ตรวจสอบทุกเรื่องที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคุณสมบัติจะ สมัครผู้แทนราษฎรได้หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญเขาจะวินิจฉัยอยู่แล้วถ้าสองสสไม่ถอนชื่อก็เข้าสู่กระบวนการในการที่จะวินิจฉัยว่าสถานะของสิระเจนจาคะครบหรือไม่ครบเป็นหรือเป็นไม่ได้ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต่อมาคุณประเสริฐจันทรรวงทองครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ออกมาบอกว่ากรณี เข้าชื่อและมีข่าวว่าจะมีการฟ้องร้องกันในกรณีที่คนเซ็นชื่อ ทำให้เกิดความสับสน และเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่ากรณีดังกล่าวเป็นเรื่องที่มีสาระที่ศาลรัฐธรรมนูญควรจะวินิจฉัย พรรคเพื่อไทยจะได้ร่วมมือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านจะได้ร่วมมือกับพรรคเสรีรวมไทยในการเข้าชื่อให้ครบถ้วนเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อไป วันนี้ผมพูดเพื่อเป็นอุทาหรณ์ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยแล้วไม่ยอมพูดละเลยไปไม่ใช่ครับรายการคุยกับอดิศรต้องการให้สังคมรับรู้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องมีวุฒิภาวะมากกว่านี้นะครับ แล้วสสทั้งสองท่านต้องออกมาแถลงให้รวดเร็วที่สุดว่าทำไมถึงถอนชื่อและทำไมถึงลงชื่อไปความเสียหายเกิดขึ้นทำให้ความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมีต่อพรรคเพื่อไทยอาจจะลดน้อยถอยลง หรืออาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นในการรักษาส่วนรวมไว้ครับต้องให้คนที่ถอนชื่อออกมาแถลงข่าวโดยรีบด่วนไม่ใช่เฉพาะพรรคเลขาธิการพรรคมาแถลงแก้ข่าวให้นี่เป็นความปรารถนาดีที่สุดจริตนะครับไม่ได้มีอาฆาตมาตร้ายกับใครทั้งสิ้นการเป็นผู้แทนราษฎรทำอะไรเลอะเทอะทำอะไรโดยไม่คิดมันกระทบต่อส่วนรวมครับจึงขอเตือนมาด้วยความปรารถนาดีครับสวัสดีครับ